ช่วงแรกวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสงขลากันค่ะเพราะว่าที่จังหวัดสงขลานะคะมีการประกอบพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ที่ลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในการประกอบพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 18 กรกฎาคมโดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารแพทย์พยาบาลร่วมกันนำพวงมาลาถวายราชสักการะหน้าพระราชานุสาวรีย์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสงค์นิกรชาวไทยค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์อำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา นายวงศกรนุ่นชูคันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกันปล่อยพันธุ์ปูม้าจำนวน7ล้านตัวและเก็บขยะมูลฝอยบริเวณหาดชลาทัศน์ให้เกิดความสะอาดร่มรื่นสวยงามเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและทำความดีถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีส่วนที่จังหวัดตรังค่ะนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้เป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอ่านคำกล่าวถวายราชสดุดีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จย่าณโรงเรียนนายงวิทยาคมตำบลโคกสะบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรังโดยมีข้าราชการอาสาสมัครพอสวและประชาชนร่วมพิธี
นอกจากนี้นะคะหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวได้ออกให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการทางด้านทันตกรรมแพทย์แผนไทยคัดกรองมะเร็งเต้านมค่ะฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพอนามัยนะคะแล้วก็แพทย์ทางเลือกด้วยและยังให้คำปรึกษาผู้ป่วยที่ขอเป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ของพอสวโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะซึ่งเป็นการช่วยเหลือประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารนะคะให้มีสุขภาพอนามัยแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ขณะที่จังหวัดปัตตานีค่ะนายนิพนธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการภาคเอกชนและกลุ่มพลังมวลชนวางพวงมาลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อถวายเป็นราชสักการะนะคะเบื้องหน้าพระราชานุสาวรีย์ณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ปัตตานีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้วางพวงมาลาถวายคำนับจุดเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะและก็กล่าวสดุดีพระเกียรติคุณดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นอันเสร็จพิธีซึ่งมีหน่วยราชการรวมไปถึงกลุ่มพลังมวลชนต่างๆเข้าร่วมกว่า500คนค่ะ
นอกจากนี้ค่ะที่บริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนายกู้เกียรติองค์พันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนทุกหมู่เหล่าได้กล่าวถวายอาศิรวาทสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพร้อมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตทั้งนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระนามาภิไธยของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นชื่อกิ่งอำเภอชุมพลเป็นกิ่งอำเภอศรีนครินทร์โดยกระทรวงมหาดไทยได้มีประกาศให้เปลี่ยนชื่อตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2539 สร้างความปลาบปลื้มปิติยินดีแก่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีนครินทร์และจังหวัดพัทลุงเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้
และที่จังหวัดกระบี่นายสมชายหานภักดีปฏิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เป็นประธานกล่าวสดุดี พระเกียรติคุณสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี องค์นายิกากิตติมศักดิ์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและได้มีการให้บริการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวโดยบริการตรวจคัดกรองตรวจรักษาพยาบาลทันตกรรมแพทย์แผนไทยบริการให้คำแนะนำในด้านต่างๆให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลเขาครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่และบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ